มีสะเทือน บิ๊กเต่าลั่น กำจัด สัตว์ร้าย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตอบคำถามนักข่าว กรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผบ.ตร.กล่าวถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ยืนยันว่าเราไม่เลี้ยงตำรวจที่เกเร อยากให้พวกนี้ออกไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ เปรียบเทียบว่ามีฝุ่นละออง มีสัตว์ร้าย มีสัตว์พิษเข้ามาอยู่ สิ่งที่เราต้องจัดการคือ เราต้องจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ออกจากบ้านหลังนี้ไป เราไม่เลี้ยงพวกนี้ไว้เพราะว่าเป็นสัตว์ร้าย การที่เราดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พวกเราบังคับใช้กฎหมายกับทุกคนเหมือนกัน ยืนยันว่าที่นี่ไม่มีคนรวย คนจน ไม่มีเส้น ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมาย เราไม่ได้เปิดหน้าหรือโจมตีบ่อนทำร้าย หรือขัดแย้งกับบิ๊กโจ๊ก เรากำลังขอบคุณบิ๊กโจ๊กกับนายอัจฉริยะที่นำข้อมูลของตำรวจมาเปิดเผย อยากจะให้ท่านมาช่วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการปราบปรามตำรวจไม่ดีมากกว่า เมื่อถามว่าหากในอนาคตถูกโจมตีกลับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าให้มาแจ้งความดำเนินคดีเลย อย่าเอาไปพูดให้เกิดความเสียหาย การพูดให้เกิดความเสียหาย จึงอยากจะขอความร่วมมือทั้งบิ๊กโจ๊กและนายอัจฉริยะ ทั้งสองคนก็เคยทำงานร่วมกันมา ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ ช่วยกันปัดกวาดที่นี่ด้วย เราจะให้ความร่วมมือหากนำข้อมูลและข้อเท็จจริงมา